สบายดีเนาะชื่อ Sophana ผลงานที่สร้างชื่อเพลงอ่าอยากเป็นลูกเขยแล้วก็มีพ่อแม่ถามหาแพงน้องแพงอ้าย โปรเจกต์นี้ซ้ำว่าเฮาเฮาเป็นคนดูแลเรื่องเรื่องพวกดนตรีนำแล้วก็รับผิดชอบเรื่อง master นำแล้วก็ในในในส่วนที่ท่อนของเฮานำถือว่าดีใจหลายที่ว่าได้ร่วมงานกับลำไยแล้วก็กับเจี๊ยบนิสาที่ว่าเป็นคนที่ว่าเก่งในเก่งแล้วก็มีชื่อเสียงอยู่ทางฝั่งไทยอยู่แล้วเนาะ บ่ฮู้จัก <laughs> ฮู้จักตอนตอนที่น้องมันทักมาแหละ แต่ว่าเป็นเป็นหมู่ในเฟซเฟซบุ๊กกันอยู่เป็นเพิ่นก็ทักมาว่าเออมักอ่าดนตรีแนวเพลงเฮานั่นนี่อยากให้เฮาช่วยอ่ามาเฮ็ดให้นั่นนี่เฮาก็เลยรับโปรเจกต์นี้มาแล้วเฮาก็อยากร่วมงานกับเจี๊ยบนิสาแล้วก็ลำไยนำ ตอนนี้เจี๊ยบเจี๊ยบสิแบบเขียนแล้วก็อ่าเฮ็ดไกด์เป็นกีตาร์ส่งมาให้ว่าเออมอบให้ให้เฮาเลยว่าเออแล้วแต่อ้ายเลยว่ามันสิเหมาะสมประมาณใดก็เป็นเป็นตัวเฮาเฮาเองเลยเฮาออกแบบเป็นดนตรีของสไตล์ของเฮาเลยว่าซะ ฝากเนาะผลงานที่เฮาร่วมโปรเจกต์นำกันเนาะแล้วก็ถือว่า อ่าเป็นครั้งแรกที่ได้เฮ็ดนำกันรับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอน